นี่เรามาทดลองนะครับมาทดลองเลยว่า ใส่เมนต้นกับเกลือนะครับลงในโคกนี่ว่าไอ้จะปรุงสู้ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ผลโพรงมันต้องเดี๋ยวเรามาเล่กันว่ามันเพื่อครับอ่ะเรามาเล่กันนะครับว่าไอ้ปรุงสู้ว่ากันจะเปิดกว้างก่อน เนี่ยกาวใส่เมนต้นผมใส่เกลือ
ใส่เม็ดโคนะ
ใส่เม็ดใส่เม็ดนะครับนุ่งเกลือ มากันเอาหนึ่งตรงเทตีไปเลย
ใส่เกลือมันเต้ไปมันรู้
ปรุงขึ้นไม่มากนะครับขึ้นไม่มากแต่จริงเลยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าน้ำ
เล่น้ำเล่หลดบอกว่าน้ำเป็นต้นหมากว่าเป็นต้นออกหมากว่า
ต้นหมากว่า ไม่ได้ไหม
เป็นต้นออกหมากว่า
ได้ตากันตากันเลย
อืม
ตากัน
มันเป็นหมากว่าอิดนะ
โดยจะเป็นต้นนี้กันนะแต่ว่าแต่ว่าเป็นต้นเป็นเป็นเป็นโอนเป็นที่เก้ามันขึ้นทุกว่านะวะ
เป็น
โอเคครับ